สวัสดีทักทายพี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีครับ จะมาปูผ้า คลองไส้ไก่กันครับ สำหรับคลองไส้ไก่บริเวณนี้ครับ ความยาวประมาณ 12 เมตรครับ 12 เมตร กว้าง 2 เมตรครับ ความลึกบริเวณนี้ประมาณ 1 เมตร ส่วนอีกที่หนึ่งประมาณเมตรครึ่งครับ ว่าจะ เลี้ยงปลาครับ เลี้ยงปลาไว้กินครับ เลี้ยงปลาดุก ปลานิลครับ เลี้ยงไว้เพื่อเป็นคลังอาหารครับ เลี้ยงไว้สำหรับเป็นกับแกล้มด้วยครับ สร้าง เวลาหลังเลิกงานครับ เวลาหลังเลิกงานเราก็จะได้มีกิจกรรม ไว้ทำครับ ให้อาหารปลา เวลาที่ปลาเราโตครับ เราก็ตักปลาไปประกอบอาหารหรือว่าเอาไปเป็นกับแกล้มได้ครับ เป็นการสร้างคลังอาหาร สร้าง กับแกล้มไว้ข้างบ้านครับ วันนี้เราจะมาปูผ้ายางกันครับ ผ้ายางของเราก็จะ ความหนา 300 ไมครอนครับ กว้าง 10 เมตร ยาว 4 เมตรครับ คิดว่าไม่สุดครับ ไม่สุด เราจะต้องซื้อมาเพิ่มขึ้นอีก 1 ผืนครับ สั่งมาผิดครับ สั่งมา 10 เมตร ลืมวัดตรงเข้ามุมครับ มันต้องวัดตรงเข้ามุมด้วย กะว่า 10 เมตร วัดตามความยาวของไส้ไก่มัน 10 เมตร แต่เราลืมกะเข้ามุมครับ ก็เลยไม่พอ วันนี้เราต้อง กางไว้ก่อนชั่วคราวครับ เดี๋ยวเรามาซื้อมาต่ออีกเพิ่มเติม คงจะได้กั้นเพิ่มครับ กั้นเพิ่มเพื่อเป็นสองบ่อ บ่อนี้อาจจะเลี้ยงปลาดุกอีกบ่อก็คงจะต้องหาปลาอะไรมาปล่อยเพิ่มครับ จะแยกกันอาจจะเป็นปลากินพืช ปลานิล ปลาตะเพียน เป็นการน้อมนำศาสตร์พระราชาของพ่อหลวงร.9ของเรามาปรับใช้ครับ สร้างคลังอาหารไว้หลังบ้าน สร้างเศรษฐกิจพอเพียง บริหารเวลาให้เกิดประโยชน์ครับ ไหนๆเราก็ใช้เวลา สังสรรค์ครับ สังสรรค์หลังเลิกงาน เราก็ใช้กิจกรรมพวกนี้ให้เกิดประโยชน์ด้วยครับ เรา ทำขุดบ่อเลี้ยงปลาสำหรับบ่อนี้เป็นการขุดด้วยมือครับ ด้วยมือล้วนๆ ขุดด้วยมือแล้วก็จะปูผ้าครับ ปูผ้าเป็นผ้าปูบ่อขนาด 300 ไมครอน เดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำกัน แล้วก็จะเอาปลามาปล่อยครับ สร้างกิจกรรม สร้าง ให้มีประโยชน์ครับสร้างกิจกรรมทำกิจกรรมให้มีประโยชน์หลังเลิกงาน ตอนนี้เราจะมาปูผ้าน้อมนำศาสตร์พระราชามาปรับใช้ครับ ส่วนอีกบริเวณ เราขุดดินจากบ่อนี้ไปเราปลูกพืชผักไว้ครับปลูกผักไว้กินปลูกผัก เป็นการสร้างคลังอาหารไว้ข้างบ้าน น้อมนำศาสตร์พระราชามาปรับใช้ครับประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีความโชคดีก็คือมีพ่อหลวงร.9ของเราได้สร้างปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ได้ นำแนวทางเกษตรพอเพียงครับแค่เราเดินตามรอยท่านนำปรัชญามาปรับใช้ครับปรัชญาของพ่อหลวงร.9ของเรา ผมคิดว่าเราก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายได้ครับ เลี้ยงปลาปลูกผักไว้กินเองเป็นการลดค่าใช้จ่าย และการเป็นการเดินทางตรงครับ เราจะไม่เดินทางอ้อมโดยการนำเงิน ทำงานหาเงินแล้วเอาเงินไปซื้อผักซื้อปลาที่ตลาด มันเป็นการเดินทางอ้อมครับมันไกล อันนี้เราเดินทางตรง3 เมตรเดิน3 เมตรถึงแหล่งอาหารของเราครับ ถึงบ่อปลาถึงแปลงผัก เป็นการใช้กิจกรรมร่วมกันครับของทีมงาน เป็นการ ทำกิจกรรมให้เกิดประโยชน์ สร้างคลังอาหารสร้าง แหล่งอาหารเราก็จะได้มีกิจกรรมไว้ทำกิจกรรมให้อาหารปลากิจกรรมรดน้ำผักครับ สร้างความสามัคคีให้กับกลุ่ม เป็นการลดค่าใช้จ่ายอีกทางครับหลังจากที่เราเลิกงานมาเราก็จะ มาให้อาหารปลาดีกว่าที่เราจะนั่งกินเหล้าแบบไม่มีประโยชน์ สำหรับบ่อนี้ครับบ่อนี้เป็นการขุดด้วยมือ อย่างเดียวเลยครับรอดูว่าเราเลี้ยงปลาเราจะสำเร็จหรือไม่ครับ วันนี้สั่งผ้ายางมามันปูไม่พอครับ ปูไม่พอคงต้องสั่งมาเพิ่มคงต้องกั้นอีกห้องหนึ่ง อีกห้องหนึ่งคงต้องปล่อยปลาอีกชนิดครับ เพราะว่าเราสั่งมาไม่พอมันต้องสั่งมาประมาณ10 12 13 เมตรพอดีครับอันนี้สั่งมา10 เมตรมันเข้าโค้งด้วยครับมันเข้าโค้งก็เลยไม่พอ ตอนนี้เราก็จะ ปูไว้ตรงนี้ไว้ก่อนครับ สร้างกิจกรรม สร้างความสามัคคีในกลุ่มครับ สำหรับการเลี้ยงปลาขุดบ่อนี้ก็ขุดด้วยมือ สร้างแหล่งอาหารน้อมนำศาสตร์พระราชามาปรับใช้ครับ เพื่อเราจะมีอยู่มีกินมีใช้ เราจะไม่เดินทางอ้อมโดยการนำเงินไปซื้อผักซื้อปลาที่ตลาด ผักเราก็ไม่รู้ว่าผักของเขาปลอดสารหรือไม่ครับ ของเราปลูกเรารู้ครับ เรารู้ว่าเราใส่อะไรลงไป เราก็จะได้กินผักปลอดสาร ได้กินปลา ที่สำคัญก็คือได้ความสุขทางใจ สำหรับประเทศไทย ถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรธรรมชาติมีที่ทางไว้ทำกินครับ หลายๆประเทศก็กำลังจะประสบปัญหาในเรื่อง การขาดแคลนอาหาร ประเทศไทยถือว่าเรายังมีพื้นที่ทำกิน มีพื้นที่ได้ สร้างแหล่งอาหาร มีพ่อหลวงของเราได้แนะนำแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อนาคตข้างหน้าไม่มีอะไรแน่นอนครับ ทั้งปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาโรคระบาด ปัญหาการเมือง ปัญหา อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายครับ เราไม่รู้ว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างไรต่อไป ตอนนี้เราพึ่งพาตัวเองได้ เรา สมควรที่จะพึ่งพาครับ เพราะว่า เราสร้างแหล่งอาหารเป็นการเดินทางตรง3ก้าวเราก็ถึง สำหรับการเดินทางตรงก็คือเราไม่จำเป็นต้องไปเดินไกล ก็คือเดินมา3ก้าวก็ถึงแหล่งอาหารของเราถึงแปลงผักถึงบ่อปลา เป็นความสุขทางใจอีกอย่างครับในการ ที่เราทำไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ครับ ถ้ามีใจรักเราก็จะทำแบบมีความสุข แล้วก็ผลลัพธ์ก็จะมักจะประสบผลสำเร็จเสมอ สำหรับบ่อปลาของเรา เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีนะครับ เพราะว่า วันนี้คงไม่เสร็จครับสำหรับการปูผ้า เพราะว่าผ้าของเราสั่งมาไม่พอ ในการใช้ชีวิตทุกวันนี้ครับ เราประหยัดได้เราสมควรที่จะประหยัด เพราะว่าเรามาทำงานหาเงิน เรามาจากต่างจังหวัด เรามาหาเงินเราก็เพื่อมีเงินเก็บ เพื่อจะได้กลับไปอยู่บ้านกลับไปถิ่นฐาน เราประหยัดค่าใช้จ่ายได้ เราทำอะไรได้ที่พึ่งพาตัวเองได้ ผมคิดว่าเราน่าจะทำครับ เราน่าจะทำ เพราะว่าเราจะได้มีเงินเหลือเก็บส่งไปจุนเจือครอบครัว อีกอย่างเราก็จะได้กลับบ้านโดยเร็วครับ สำหรับผมก็คือ มาทำงานอยู่ต่างจังหวัด แต่ก็ทำเกษตรควบคู่ไปด้วยครับ ทำที่ต่างจังหวัด แล้วก็ทำร่วมกับเพื่อนๆที่หลังห้องหลังที่อยู่อาศัยตรงนี้ครับ สร้างแหล่งอาหารลดค่าใช้จ่าย เพื่อที่เราจะมีเงินเหลือเก็บได้กลับบ้านเร็วๆ สำหรับ การที่เราทำเกษตรการที่เรา ปลูกผักเลี้ยงปลาเป็นการลดค่าใช้จ่าย แล้วก็ได้ความสุขทางใจได้ทำกิจกรรมร่วมกับ เพื่อนๆในกลุ่มเพื่อนๆน้องๆเป็นการ ที่เรา สามัคคีกันอีกอย่างหนึ่งครับ และที่สำคัญก็คือได้แหล่งอาหาร อาจจะได้เป็นกับแก้มด้วยครับเวลาที่เรามีการสังสรรค์ เราก็ตักปลาตรงนี้ เป็นการเดินทางตรง3 ก้าวถึงแหล่งอาหารครับเราไม่จำเป็นต้องไปเดินทางอ้อม เดินทางอ้อมให้ไกลไปตลาดหมดค่าน้ำมัน เดินทางตรง3 ก้าวถึงแหล่งอาหาร ได้กินผักปลอดสารได้กินปลา ได้เข้าถึงแหล่งอาหารใกล้ๆผมคิดว่าเป็นการที่เราเดินมาแบบนี้ถือว่าโอเคครับโอเค ลดค่าใช้จ่าย อีกอย่างได้ ทำกิจกรรมได้ความสุขทางใจ ในยุคเศรษฐกิจแย่แบบนี้ครับทั้งปัญหาการเมืองปัญหา สงครามต่างๆทองคำก็พุ่งขึ้นพุ่งขึ้น ไม่ใช่ว่าดีนะครับทำให้ ค่าครองชีพของเราสูงขึ้นไปด้วยครับพวกผักปลาก็ขึ้นในตลาดขึ้นหมดครับ ข้าวของแพง เราเข้าถึงแหล่งอาหารเราสร้างแหล่งอาหารไว้เองผมคิดว่ามันจะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย เราจะได้มีเงินเหลือเก็บได้กลับบ้านได้กลับถิ่นฐานเร็วๆครับผมเชื่อว่าทุกคนครับทุกคนมีความคิดที่มีความฝันอยากจะกลับไปอยู่บ้าน มีความฝันอยากจะกลับถิ่นฐานภูมิลำเนาแต่เรายังกลับไม่ได้เพราะว่าเรามีภาระค่าใช้จ่ายเรายังต้องส่งเลี้ยงดูพ่อแม่เรายังต้องส่งลูกเรียน เรากลับไปยังไม่ได้ครับ ตอนนี้เราก็ทำวิธีการแบบนี้เลยครับเราประหยัดค่าใช้จ่ายเพื่อเราจะมีเงินเก็บ เราจะได้กลับบ้านโดยเร็ว อีกอย่าง ทำเกษตร ควบคู่กับงานประจำไปด้วยครับ ที่ต่างจังหวัดเราก็สมควรที่จะทำควบคู่กันไปเพราะว่า หลังจากที่เรากลับบ้านครับเราจะไม่ต้องไปเริ่มนับศูนย์ใหม่ครับเราไปกลับไปเราก็เริ่มเก็บผลผลิตได้เลย สำหรับ การทำเกษตรควบคู่กับงานประจำแล้วก็ สร้างคลังอาหารหลังที่ทำงาน อันนี้เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายเป็นการลดต้นทุนเป็นการ สร้างคลังอาหารไว้ข้างบ้านที่สำคัญก็คือเป็นทางตรงครับสำหรับวันนี้ เรา ทำไม่เสร็จครับงานเราทำไม่เสร็จเพราะว่าผ้าเราสั่งมาไม่พอเดี๋ยวเราจะต้องกั้นบ่อกันอีกรอบกั้นเป็น2ล็อกแล้วเราก็จะ เลี้ยงปลา2ชนิดครับเพื่อ เป็นแหล่งอาหารน่าจะเลี้ยงปลาดุกแล้วก็ปลานิลปลาตะเพียนอีกบ่อ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยครับ